สวัสดีครับผม จุมเรียบสัวเนี่ยเตียงออกคเนียนะครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชา แล้วก็ทักทายพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยฮ่องเต้ก็จะมาบอกกล่าวกันนะครับว่า HONGTAE STYLE เนี่ยหายไปไหนไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย HONGTAE STYLE เนี่ยป่วยนะฮะป่วยได้ สี่ห้า วันแล้วก็มีอาอาการแบบปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวนะครับกินอาหารไม่ได้เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีเลยก็พยายามกินยาตามที่หมอสั่ง แล้วก็ขอให้ร่างกายกลับมาไวๆอะไรเงี้ยฮะก็เห็นไหมหน้าก็เป็นผื่นแดงๆนะครับ ก็ถือว่า คือใครไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับมันมันก็มีความแบบทรมานเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า แต่ถือว่ามันก็หนักเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องสู้ <laughs> สู้ถึงมันจะเป็นป่วย มันจะเจ็บก็ก็ต้องสู้ต่อนะครับ ก็นี่แหละฮะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมไม่ได้ลงคลิป reaction เลยนะครับ ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนแล้วก็อยากจะมาฟังเพลงกัมพูชาใหม่ๆ ที่ออกมาเยอะเลยนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ได้มา reaction เลยนะฮะก็มันไม่ไหวจริงๆนะฮะก็วันนี้เนี่ยรู้สึกว่า เอออย่างน้อยถ้าเรานอนอะไรเราไม่ทำอะไรเลยก็มันก็รู้สึกแบบเบื่อๆอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างน้อยถึงมาอัดคลิปทั้งที่ยังป่วยนี่แหละฮะก็ต้องบอกว่าอ่าก็อยากจะบอกพี่ชาวกัมพูชาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นภาษากัมพูชาด้วยนะ ก็บอกว่าทางไงนี่ขยมเมนสรอยคูถ้าสุขะเพียพระอขยมพระอเวยขยมมึกทววิดีโอเอยบองบองกุ๊บกุ๊บคเนียบานนะฮะอ่าก็ประมาณว่าเออวันนี้ผมแบบไม่สบาย ถ้าผมสุขะเพียบขยมละอออ๋อถ้าวันนี้ถ้าผมหายสุขภาพดีแล้วก็ผมจะกลับมาทำคลิปวิดีโอนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็คลิปนี้ก็มาบอกกล่าว แล้วก็มาแสดงความคิดถึงต่อพี่ๆทุกคนนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนดังอะไรมากมาย แต่ว่าก็นั่นแหละครับ อย่างน้อยมีคนดูผมมันก็เออรู้สึกคิดถึงอยากทำคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเจริญที่มาแบบติดตามกันนะฮะขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะครับ ถ้าผมหายดีแล้วผมก็จะมาทำคลิป reaction ให้พี่ๆชาวกัมพูชา ให้พี่ๆทุกคนทั้งไทยลาวได้รับชมคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปกินยากินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไปรักษาตัวให้มันหายดีก่อนเนอะแล้วเจอกันจ้า see you.